สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะในวันนี้นะคะรายการกฟก.ออนไลน์ก็ได้เรียนเชิญท่านรองประธานกรรมการบริหารท่านยศวัฒน์ชัยวัฒนศิริกุลและท่านรองเลขาธิการนะคะท่านสมยศพิรานคำมาพูดคุยกันในรายการค่ะซึ่งก็จะมีทั้งในเรื่องของ ความคืบหน้าในด้านของการแก้ไขปัญหาหนี้ของพี่น้องเกษตรกรรวมทั้งในเรื่องของการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรนะคะสำหรับในลำดับแรกนะคะก็จะขอเรียนถามท่าน รองเลขาธิการก่อนนะคะในเรื่องของแผนการดำเนินงาน ที่จะเดินหน้าในปี 64 ต่อไปอะค่ะท่าน
ก็ในปี 64 แผนที่ได้รับความเห็นชอบจากบอร์ด ทั้งบอร์ดใหญ่ทั้งบอร์ดบริหารเราจะเอาเนื้อเลยก็คือเราจะเน้น2งาน ก็คือ1งานเรื่องการฟื้นฟู
ครับ
ค่ะ
2เรื่องงานจัดการหนี้นะ แต่ที่พี่น้องเกษตรกรส่วนมากจะสนใจเรื่องการจัดการหนี้มาอันดับแรก ก็พูดง่ายๆเลยฮะหลังจากที่เรามีกฎหมาย มาใหม่เป็นฉบับที่ 3เป็นพรบกองทุนเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเนื้อหามันเป็นเรื่องของการ แก้ไขปัญหาหนี้ที่มีบุคคลค้ำนะซึ่งมีประมาณ
ค่ะ
เกือบ 200,000 ราย
อ๋อค่ะ
ทางงบประมาณที่เรามีอยู่ก็ไม่ถึงพันล้านเนี่ยเราคาดว่าน่าจะใช้จ่ายหมดภายในไม่เกิน2ไตรมาส
อืม
แต่หลังจากนั้นไปถามว่าเอาเงินมาจากไหนซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้รับความกรุณาจากบอร์ดใหญ่ซึ่งมีท่านจุรินทร์เนี่ยรองนายกเป็นประธานท่านก็มีมติ
ค่ะ
ให้เราเนี่ยกฟก.เนี่ยไปของบกลางนะฮะ
อืม
มาจำนวนหนึ่งเกือบหมื่นกว่าล้านนะฮะซึ่งจะใช้ฟื้นฟูด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะในปี
แล้วก็ค่ะ
64 จะใช้ซื้อหนี้ด้วยในปี 64 นอกเหนือจากเงินที่เรามีอยู่อันนี้คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในประเด็นนี้เองเนี่ยนะก็อยากจะ บอกผ่านไปยัง สื่อที่เราทำเนี่ยไปยังพี่น้องเกษตรกรไปยังพี่น้องกฟก.ทุกท่านนะว่า ในปี 64 นี้เราจะขับเคลื่อนอย่างมโหฬารเพื่อตอบโจทย์ตอบสนองให้ได้เพราะว่าเราที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ ปี 57 เป็นต้นมาเราค่อนข้างจะออกงานสิ่งนี้มันน้อย
ค่ะ
1 โอกาสไม่มี 2 ปัจจัยทางการเมืองมันไม่เอื้อกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเองก็ถือว่าปี 64 เนี่ยเป็นปีที่เราจะออกงานอย่างมโหฬาร
ค่ะเราก็จะขับเคลื่อนในปี
ใช่
64 ควบคู่กันไปทั้งสองด้านเลยใช่ไหมคะ
และโดยเฉพาะเนี่ยในปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีคณะกรรมการครบทุกชุด
ค่ะ
แล้วคณะกรรมการตั้งแต่บอร์ดใหญ่ลงมาท่านจุรินทร์นำทัพ รองนายกรัฐมนตรีมาคณะกรรมการจัดการหนี้ก็ขับเคลื่อนอย่างที่ คณะกรรมการบริหารซึ่งวันนี้ก็ตัวแทนท่านตัวนั้นก็ขับเคลื่อนอย่างที่ทุกฝ่ายทุกส่วนขับเคลื่อน
ค่ะ
ในระดับล่างเราก็มีอนุกรรมการจังหวัดช่วยกำกับสาขาทำงานอยู่เพราะนั้นผมเชื่อมั่นว่าปี
ค่ะ
64 เป็นปีที่เราจะทำงานเพื่อให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างเต็มที่นะได้เต็มใจนะครับ
เต็มที่ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของแผนการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูที่จะขับเคลื่อนต่อไปในปี 2564 นะคะ แล้วก็อยากจะเรียนถามท่านรองประธานกรรมการบริหารนะคะ ในเรื่องของความคืบหน้าของการเจรจากับ 4 แบงก์รัฐ แล้วก็ในเรื่องของการยื่นเสนอแผนโครงการนะคะท่าน
ขอบคุณครับขอบคุณท่าน ผู้ชมทั้งหมดนะครับที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูรวมไปถึงพี่น้องอนุกรรมการหัวหน้าสำนักงานด้วยนะครับวันนี้ ในปีที่ผ่านมานะครับที่ท่านรองสมยศได้กรุณานำเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ผมเข้าใจว่า ทางด้านนโยบายกับด้านผู้ปฏิบัติเนี่ยเราเห็นพ้องกันหลายเรื่องโดยเฉพาะภารกิจงานที่วางตารางงานที่มันค่อนข้างจะสอดคล้องสอดรับกับภารกิจงานที่เรากำลังจะดำเนินการเนื่องจากหนี้เนี่ยมันมีอายุความ
ค่ะ
วันนี้ผมในฐานะที่เป็นกรรมการฝ่ายนโยบายซึ่ง อยู่ในฐานะเป็นผู้บริหารของกฟก.เป็นรองบริหารคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ย ทำไมไม่พูดถึงงานบริหารค่อนข้างมากกลับไปพูดถึงงานภารกิจนี่เนื่องจากว่าท่านรองสมยศได้กล่าวในต้นรายการว่า พี่น้องเกษตรกรวันนี้ก็ยังมีความวิตกกังวลในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินโดยเฉพาะหนี้ที่มันจะทำให้เขาได้รับความเดือดร้อน
ค่ะ
เราตั้งใจไว้ทางด้านนโยบายแล้วก็ทางด้านสำนักงานโดยเฉพาะท่านรองสมยศท่านรองสกายเนี่ยนะครับซึ่งทั้งหมดพร้อมทั้งท่านประธานจารึกซึ่งเป็นประธานกรรมการจัดการหนี้และท่านประธานรัชดาภรณ์
ค่ะ
นะครับพวกเราทำงานแบบ ไม่ได้ต่างคนต่างเดิน บางครั้งเนี่ยมีข้อสงสัยประการใดเกี่ยวข้องกับด้านหนี้ด้านการฟื้นฟูด้านสำนักงานเราก็จะหาเวลามาคุยกันฉะนั้น เมื่อมันผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาได้เนี่ย ผมว่าในปี 64 เนี่ย มันจะทำให้ภารกิจงานที่เรากำลังจะให้การบริการต่อพี่น้องมันเกิดขึ้น อย่างที่ทาง ผู้ดำเนินรายการได้ถามผมคือน้องแมวถามผมว่าเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 29 ธันวาคมเนี่ยนะครับ ภารกิจอีกตัวหนึ่งซึ่งฝ่ายนโยบายโดยเฉพาะต้องขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะที่เป็นประธานนะครับท่านได้มีบัญชา การให้คณะกรรมการบริหารโดยเฉพาะเมื่อคราวประชุมที่ผ่านมาเนี่ยให้ผมได้รับการเป็นคณะทำงานเข้าไปเจรจาหนี้กับ4แบงก์รัฐ ฉะนั้นเอง ผมขอขอบคุณแบงก์รัฐทั้ง4แบงก์เมื่อวานนะครับรวมถึงท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านเฉลิมชัยที่ได้กรุณาให้ท่านธนาชีววินิตเมื่อวานภารกิจท่านเยอะแต่ว่าในบรรยากาศการพูดคุยที่กระทรวงเกษตรเมื่อวานต้องขอบคุณสี่แบงก์รัฐเขาจริงๆว่าที่ผ่านมาบรรยากาศแบบนี้เราไม่เคยเห็น แต่เมื่อวานเป็นบรรยากาศชื่นมื่นที่เราเป็นความเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็คุยกันค่อนข้างจะลงตัวโดยเงื่อนไขที่เราคุยกันนะครับก็ต้องเรียนตรงนี้นะครับว่า ข้อที่จริงเนี่ย มันเมื่อวานนี้ท่านรองสมยศ ก็ไปเข้าไปในฐานะที่เป็นตัวแทนสำนักงานนะครับก็ไปหารือ ก็เราได้มีเงื่อนไขตามข้อเสนอว่าเกษตรกรจะมีภาระหนี้เหลือเพียงครึ่งเดียวของเงินต้นนี่คือกรอบในการคุยเมื่อวานนี้ตัวธนาคารเนี่ย เดิมเนี่ยนะครับก็เงื่อนไขเนี่ยมันไม่เป็นไปเหมือนเมื่อวานแต่ก็ในรายละเอียดเราก็จะไม่ลงลึกไปขนาดนั้นแต่ว่าเมื่อวานในข้อเสนอก็คือ รัฐเองเนี่ยก็ต้องขอบคุณจริงๆเมื่อวานที่ท่านธนาเนี่ยมาเป็นตัวแทนรัฐว่ารัฐเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและทุกคำพูดทุกทั้งแบงค์ทั้งเราเนี่ยก็เห็นตรงกันว่าวันนี้สถานการณ์ควรจะต้องพลิกฟื้นชีวิตเขาจริงๆเพราะชะตากรรมพวกเขาอาจไม่รอดถ้าไม่รอดเนี่ยประเทศไทยมันก็อาหารคืออาวุธไง
ค่ะ
เพราะเราไม่มีอาวุธด้านอื่นเรามีอาหารเป็นอาวุธที่จะสู้กับเขาท่านพูดไปถึงลึกว่าต้องพัฒนาเกษตรกรให้ไปถึงการปลูกพืช ที่มันเป็นออร์แกนิก
อืม
ที่มันสามารถ สู้กับตลาดโลกเขาได้
ค่ะ
โดยการลดละเลิกสารเคมีนะแล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นความคาดหวังเมื่อวานนี้ ฉะนั้น ข้อเงื่อนไขเมื่อวานก็คือทางตัวแบงค์ที่เราขอบคุณไม่ว่าจะเป็นธนาคารธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ค่ะ
ธนาคารออมสินธนาคาร พัฒนาวิสาหกิจก็คือ SME นะครับก็ทุกคนก็เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นว่า เงื่อนไขที่เราเสนอคือ รัฐเนี่ยโดยท่านธนาบอกว่าไม่เป็นไรรัฐพร้อมจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้คือมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ประมาณสัก 40,000 แรกที่จะเข้าครม.เนี่ยจาก 400,000 กว่าแต่เราก็ยังไม่ใช่ตัวเลขก็คงต้องไปดูว่ามันจะมีในระหว่างที่ท่านต้องตรวจสอบกันอยู่ว่าจำนวนมีจริงๆเท่าไหร่ รัฐพร้อมจะรับผิดชอบอยู่นะครับถ้าหากว่าเจ้าหนี้ยอมลดดอกเบี้ยให้เมื่อวานบรรยากาศคือดอกเบี้ยจะตัดทิ้งให้ทั้งหมดเกษตรกรเนี่ย
อ๋อค่ะ
ก็จะเหลือภาระหนี้ครึ่งหนึ่งและรัฐก็จะแบกรับภาระแทนพี่น้องเกษตรกร อีกครึ่งหนึ่งแต่การ
ค่ะ
ให้เงินและการจ่ายเงินก็อาจจะเป็นวิธีเดิมที่เราเคยใช้เมื่อคราวที่เราชำระหนี้สหกรณ์ก็คือให้กองทุนมีเงินเนี่ย สำรองหรือทดลองจ่ายไป
เป็นเงินชดเชย
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าไอ้เงินชดเชยตัวเนี้ย
ค่ะ
ผมยืนยันว่าสิ่งที่ผ่านมาเราก็เคยสำรองจ่ายจนกระทั่งคราวที่แล้ว ท่านประธานคือท่านจุรินทร์ก็เห็นความสำคัญว่าเอ้ยเมื่อเราให้เขาจ่ายไปเราก็ต้อง จ่ายไปคืนในบัญชีเพราะจะได้เป็นเงินหมุนเวียนซื้อหนี้รายต่อไปได้ มันน่าจะเป็นทางออกที่เป็นของขวัญปีใหม่ของพี่น้องเกษตรกรได้จริงๆ
ค่ะ
จากภารกิจเมื่อวานนี้ทั้งตัวแบงค์ทั้งหมดเนี่ยก็ จากบรรยากาศที่ผมสังเกตเนี่ยนะครับท่านรองสมยศเมื่อวานท่านก็คงเห็นเหมือนผมนะฮะท่าน พิธีกร เห็นว่า ข้อซักถามที่ดูเหมือนมีความกังวลอย่างเดียวคือ จะเป็นการชำระคราวเดียวอย่างนั้นหรือไม่หรือว่าจะเป็นท่านประธานก็บอกก็คงจะต้องเป็นการชำระเป็นล็อตไปนะครับก็ตรวจสอบ
เป็นทีละล็อตไป
ใช่ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากท่านรองสมยศนะฮะ
ค่ะ
ค่ะก็โดยสรุปคือหมายถึงว่าสี่แบงก์รัฐนี้เนี่ยเมื่อวานเราตกลงกันบอกว่า
ครับ
จะขอชำระ100เดียวต้นดอกเบี้ยไม่ต้องคิด
เบี้ยตัดทิ้งใช่ไหมคะ
แล้วก็สำคัญคือต้นเกษตรกรรับไป50อีก 50นี่ทางรัฐบาลช่วยเหลือ
ค่ะ ให้
ใช่
อันนี้เป็น
จ่าย
ครับใช่
ข้อตกลงขั้นต้น
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าแบงก์ก็จะขอในที่ประชุมว่าขอนำไปกลับไปสู่บอร์ด ซึ่งแบงก์เขาบอกว่าภายใน31 มกรา
ครับ
คงจะได้ทราบคำตอบอันนี้คือเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกร
ได้ทราบคำตอบ ค่ะค่ะ
แล้วข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งท่านเรื่องของการชะลออะไรนะที่
อ๋อครับท่านเมื่อวานเราก็ พวกเราทั้งหมดที่ไปเนี่ยนะครับโดยเฉพาะมีท่านรองสมยศเนี่ยท่านไปเป็นตัวแทนสำนักงานอยู่นะครับ
อ่า
ก็ เราขอเขาว่าในระหว่างที่มีการพูดคุยกันอยู่เนี่ยนะตามเงื่อนไขที่ไม่ว่าแบงก์จะไปเสนออะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้เวลาพอใช้เวลาปั๊บแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาสั้นๆก็คือไม่น่าจะเกินจาก30 มกรานะฮะท่านรองสมยศเมื่อวานเราก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นเพื่อผลการดำเนินการเนี่ยมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนจะได้ไม่ขอกันบ่อยๆก็ขอชะลอในทางคดี โดยเฉพาะการขายทอดตลาดนี้เราขอเลยเพราะไม่มีอายุความแล้ว
ค่ะ
แต่หนี้ใดที่จะขาดอายุความก็เรียนพี่น้องเกษตรกรผ่านรายการนี้ไปว่า กรณีที่จะขาดอายุความแบงก์เนี่ยมีความจำเป็นจะต้องฟ้องเพื่อให้สถานะ หนี้ที่มันจะขาดอายุความมันยังเดินได้อยู่แต่ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่า วันใดก็ตามที่พี่น้องเกษตรกรมันไม่มีทางจริงๆฟ้องก็ต้องฟ้องนะครับฉะนั้นเองก็ไม่กังวลแต่ว่าเรื่องขายเนี่ยแบงก์ยืนยันว่าขอให้กองทุนฟื้นฟูประสานไปจนถึง30 มิถุนายนปี64
แบงค์เขาก็บอกว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยทางเราก็บอกขอร้องขอความกรุณาจากแบงค์
ใช่ครับ
ว่าในช่วงระหว่างจาก ที่มันจะสิ้นสุดวันที่31 ธันวาคม
ครับ
63
ค่ะ
ครับ
ขอขยายเวลาบังการบังคับคดีไปถึงวันที่30มิถุนายน 64
มิถุนายนค่ะ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นอีกข่าวดีข่าวหนึ่งที่
ค่ะ
อาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร
ก็
แต่ทั้งนี้ท่านรองนะท่าน พิธีกร ประเด็นก็คือพอเราเข้าใจเอาแบบนี้ว่าแบงก์จะชะลอให้ก็นึกว่าแบงก์เขาชะลอภายใต้สิ่งที่เราไม่ต้องทำอะไรอันนี้ไม่ใช่นะครับ
อืม
อืม
พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจำเป็นจะต้องแจ้งอย่างน้อยที่สุดเพื่อให้คนเนี่ยเพื่อให้สำนักงานก็ดีเพื่อให้ทั้งสำนักงานสาขาก็ดีได้ทำงาน ผมว่าถ้าได้รับหนังสือเนี่ยควรรีบไปพบ สำนักงานด่วนเพื่อจะได้ออกหนังสือไม่เช่นนั้นแล้วมันจะไม่รู้ว่า
จะไม่ทันการค่ะ
ใครเนี่ยที่ถูกดำเนินคดีในขั้นตอนไหน เพราะนั้นแบงก์เองเขาก็เมื่อวานก็ขอว่าขอให้ได้มีเวลาในการประสานไม่งั้นไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย การที่จะชะลอเนี่ยนะครับไม่ใช่หมายความว่าเรานั่งอยู่กับบ้านเขาจะชะลอเลยเมื่อเราเดือดร้อนก็จำเป็นว่าเราป่วยก็ต้องไปพบหมอ
ต้องไปบอกเขา
ครับใช่ครับ
ต้องไปแจ้งเขาบอกเขาล่วงหน้าด้วย
ใช่ครับ
ไม่ใช่จะครบวันพรุ่งนี้ไปวันนี้เลยมันก็ไม่ได้
มันก็อาจจะไม่ทันครับอาจจะไม่ทันแต่ว่าทางที่ดีคือต้องไปก่อน
ค่ะ
ครับครับ
นะครับครับ
อันนี้
ก็เป็นสองข่าวดีนะวันนี้
ค่ะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ สีแดงรัฐนะคะทั้งในเรื่องของการชะลอคดีชะลอการดำเนินการทางกฎหมายแล้วก็รวมทั้งเงื่อนไขในการที่จะชำระหนี้แทนนะคะ
สีแดงรัฐฮะ เงื่อนไข ชำระหนี้
ทีนี้อย่างนี้เพื่อไม่ให้มันข้ามไปในหัวข้อเดียวกันเนี่ยนะครับท่านเราหารือกันก่อนเข้ารายการเนี่ยนะฮะปรากฏว่า ก็ยังมีพี่น้องอื่นที่อาจจะดูจาก คลิปนี้ไปแล้วเนี่ย
จากคลิปนี้ค่ะ
กลายเป็นว่าทำไมมันชะลอได้เฉพาะ4แบงก์รัฐ
อ๋อ
เรื่องสหกรณ์เนี่ยจบแล้วนะครับสหกรณ์เนี่ยเขา ตามที่คณะบูรณาการแต่ละภาคได้ลงไปเนี่ยเขาเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ในภารกิจนั้นแล้วก็เรื่องชะลอก็น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องสหกรณ์เพราะวันนี้เราสามารถชำระหนี้สหกรณ์ได้อยู่ ประเด็นคือธนาคารสมาคมธนาคารไทย15แห่ง รวมไปถึงบริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ย แน่นอนครับในปีนี้มันจะหมดปีเป้าหมายทางนโยบายเนี่ยก็ได้หารือกับสำนักงานนะครับว่าท่านรองสมยศ เราควรจะต้องหลังเปิดปีใหม่มาเนี่ยประเด็นแรกเลยเพราะหมด31ธันวาคม 63คงต้องหาทางที่จะหา
ค่ะ
คุย
เวลาไปพูดคุยกับทางเจ้าหนี้อื่น
ทางสมาคม
ค่ะ
สมาคมและบริษัทบริหารสินทรัพย์ด้วยก็ต้องแจ้งพี่น้อง
ที่นอก คือสถาบันการเงินนอกไอ้ที่เป็นธนาคารนอกเหนือจากสี่แบงก์รัฐเมื่อกี้
ใช่ครับท่าน
ค่ะ
เราต้องไปคุยอีกทีนึง
ใช่ครับเพราะว่าไอ้โดยตอนนี้ที่ผ่านมาเขาอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะขอเลื่อนๆไปเรื่อยๆมันไม่มีอนาคตเลยแต่ตอนนี้เนื่องจากมันมีอนาคตแล้วเรามีงบประมาณแล้วเราได้รับอนุมัติงบประมาณ
อืม ค่ะ
แม้ว่างบประมาณนั้นจะต้องไปผ่านความเห็นชอบก็ตามแต่โดยหลักการเราได้รับมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็ อยากจะฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับว่าก็ไม่ต้องวิตกกังวลสำนักงานและฝ่ายนโยบายเนี่ยเราอย่างที่ได้เรียนไปในต้นว่า เราทำงานสอดคล้องกันตลอดก็จะหารือในภารกิจอย่างเงี้ยว่าอะไรที่มันจะช่วยให้พี่น้องได้บรรเทาทุกข์ไปก่อนในช่วงนี้เราก็ทำครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับในเรื่องของความคืบหน้าการยื่นเสนอแผนโครงการที่ว่าองค์กรเกษตรกรมายื่นตามสาขาจังหวัดต่างๆนะคะท่านไอ้ตรงนี้มี
ต้องขอบคุณแล้วก็ขอบคุณท่าน รองสมยศทั้งท่านรองสกาย
ค่ะ
นะครับที่วันนั้นก็ได้ช่วยกันประสานงานไปยังหัวหน้าสำนักงาน นะครับว่า ภารกิจนั้นของพี่น้องเกษตรกรซึ่งเขามายื่นเนี่ยเนื่องจากว่าองค์กรเกษตรกรเหล่านี้ เขามีการตื่นตัวและก็เรียนรู้
อืมค่ะ
และจากเดิมเนี่ยที่เขาจะออกมาเป็นแสนคนเนี่ย มีการประสานงานมายังสำนักงานเพื่อให้เตรียมรองรับพอปรากฏว่าสถานการณ์ประเทศโควิดมันมาเขาก็ปรับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าไม่ควรมาขนาดนั้นก็ออกมาองค์กรละไม่เกิน3คนเหตุที่ต้องออกมา3คนเพราะว่า
ไม่รวมตัวกันค่ะ
เนื่องจากเราไปออกแบบว่าที่จะยื่นแผนเนี่ยมันต้องมีตัวแทนองค์กรอย่างน้อย3
ตัวแทน
สามคน
คน
คนไปยื่น
มันใช่ฮะเขาก็เลยออกมาองค์กรละ3คนฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณสำนักงานที่วันนั้นทุกสำนักงานมีการเตรียมรองรับแผนได้ดีมากทั้งทุกสำนักงานนะครับที่เราไปยื่นแล้วก็ ให้การต้อนรับพี่น้องเป็นอย่างดี สิ่งที่ไปยื่นนั้นนะมันเป็นเรื่องที่คณะกรรมการและในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นประธานคณะยกร่างท่านรองสมยศเป็นเลขาอยู่เนี่ยนะ เราได้ออกแบบว่าต่อไปนี้จะเดินเฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียวนะมันไม่ได้มันจำเป็นต้องไปสร้างรายได้ให้เกิดมีรายได้เพื่อนำกลับมาหนึ่งก็คือชำระหนี้คืนสองก็คือการดำรงชีวิตเขาเรียกไปฟื้นฟูอาชีพ เพราะฉะนั้นสองระเบียบที่ออกและผ่านความเห็นชอบจากบอร์ดไปเมื่อคราวประชุมที่แล้วก็คือว่าด้วยการเสนอแผนโครงการก็คือระเบียบฟื้นฟูและการเรียกง่ายๆ
ค่ะ
สองระเบียบว่าด้วยการจัดการหนี้และ NPA
อืม
มันจะสอดคล้องกันหมดว่าเกษตรกรรายใดประสงค์จะให้กองทุนฟื้นฟูชำระหนี้แทนต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเพราะนั้นการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูมันคือการเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายตามมาตรา
ค่ะ
37/8
ค่ะ
เพราะได้กำหนดไว้ในกฎหมายว่า เกษตรกรรายใดที่ได้รับการชำระหนี้ทั้งหมดหรือบางส่วนต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู
อืมใช่
คราวนี้ก็ไปดูว่า เมื่อต้องเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิทธิ์ล่ะสิทธิ์ขององค์กรก็ไปดูตามมาตรา 31 ว่าด้วยการฟื้นฟูอาชีพ 2542 เขาบอกองค์กรเกษตรกรมีสิทธิ์
ค่ะมี
เสนอแผนหรือโครงการ เพราะนั้นพอเขามีสิทธิ์เขาก็ยื่นตามสิทธิ์ยื่นตามสิทธิ์ก็ยื่นไปตามระเบียบอย่างน้อยที่สุดการฟื้นฟูอาชีพมันอาจจะยื่นมาอาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์หรือขาดความสมบูรณ์ก็สำนักงานก็มีหน้าที่ลงไปพัฒนา
มีการปรับ ค่ะ
แผนให้เขาแต่สิ่งที่ได้แน่ๆคือ ได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องการเข้าสู่กระบวนการชำระหนี้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ก็อยากจะฝากองค์กรอื่นและองค์กรอื่นๆนะครับวันนี้การยื่นเสนอแผนหรือโครงการเป็นการเตรียมไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่กระบวนการชำระหนี้แทน หรือเป็นการเตรียมเพื่อสำนักงานได้มีข้อมูลว่าในปีนี้ปี64ปี65ก็ตามเนี่ย งบที่ต้องใช้ฟื้นฟูเนี่ยมันต้องเริ่มจากการขอตามกฎหมาย
ค่ะ
เมื่อขอมาก็รวบรวมเราก็จะเห็นถ้าความเป็นไปได้ในแต่ละปีแต่ละไตรมาสเราจะอนุมัติเท่าไหร่ก็จะต้องมีแผนแบบนี้ครับ นะครับ
ครับ ก็ทั้งหมดรวมสี่เรื่อง
ค่ะสี่เรื่อง
สี่เรื่องนะมีเรื่องอะไรบ้างทบทวนหน่อยที่
ก็มีในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของ
ข่าวดี
สีแบงค์รัฐ
ข่าว สี่แบงค์หนึ่ง
ค่ะสีแบงค์รัฐนะคะ
สองก็เรื่องของการ
ชะลอค่ะ
ฟื้นฟูกับซื้อหนี้มโหฬารปี64
ค่ะ
วันนี้เป็นการพูดคุยแบบบรรยากาศไม่ได้เป็นการพิซีเรียสมากเพราะช่วงปลายปี63 พอดี
ค่ะ
สามก็เรื่องของการชะลอหนี้ชะลอ
ค่ะ
ครับ
บังคับคดีสาม
ค่ะ
สุดท้ายก็คือเรื่องประเด็นเมื่อกี้
คือเรื่องเตรียมความพร้อมยื่นแผนโครงการทั้งด้านการฟื้นฟูอะไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่าเป็นของขวัญและทีนี้
เรื่องการยื่นแผน ครับ
ก็ไม่อยากจะให้มันเป็นแค่นี้จึงใช้ช่วงเวลานี้ท่านรองสมยศเนี่ย ในด้าน ผู้ปฏิบัติเนี่ยนะครับสำนักงานเนี่ย ต้องมีแผนในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้องค์กรมายื่นแผนเพราะไม่งั้นถ้าไม่ยื่นแผนเนี่ยพอมีรายชื่อจะได้ซื้อหนี้เนี่ยมันต้องไปผูกกับตรงนั้นไว้จึงฝากไปในท้ายรายการของวันนี้นะครับว่า องค์กรเกษตรกรอื่นๆเนี่ยเนื่องจากระเบียบมันออกมาแบบนี้และระเบียบของผู้บริหารชุดนี้ก็ยึดเอากฎหมาย เป็นเรื่องหลักที่มาออกระเบียบเพราะนั้นระเบียบมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์เตรียมยื่นแผนโครงการ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เอาละท่านไหนๆวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปีละนะ 63นะ
ครับ ครับ
ก็อยากจะ ให้ทางท่านเองเนี่ย ช่วยให้อะไรดีๆกับพี่น้องเกษตรกรกับพี่น้องพนักงานของผมหน่อยนะขอเชิญครับ
ได้ครับ ก็ในช่วง ก่อนสิ้นปีเนี่ยนะครับผมว่าบรรยากาศของกองทุนฟื้นฟูวันนี้เนี่ยยิ่งเกิดสถานการณ์โควิดมากขึ้นเนี่ยกองทุนฟื้นฟูเราก็เป็นที่รู้จักของพี่น้องอื่นเยอะแม้กระทั่งหน่วยงานรัฐเมื่อวานที่เราได้คุยกันก็เห็นว่าความสำคัญกองทุนฟื้นฟู มันถึงเวลานี้จริงๆเนี่ยมันเหลือองค์กรเดียวเท่านั้นแหละที่เราจะ ให้พี่น้องมาพึ่งพามาจัดการได้การใช้หนี้เรามีอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นผมก็จะฝากในส่วนของพนักงานกองทุนฟื้นฟูทั้งที่อยู่สำนักงานใหญ่แล้วก็อยู่สาขาเนี่ยนะครับ เราเป็นผู้ให้การบริการซึ่งหน้าที่เราก็คือบริการชาวบ้านดุจพี่น้องเราดุจญาติเราที่เขาเดือดร้อนมาหาเรา ฉะนั้นสิ่งไม่ดีในปีที่กำลังจะผ่านไปเนี่ยนะครับก็ขอให้ลืมมันไป และเราก็เริ่มต้นกับการให้การบริการเนื่องจากเราได้ของใหม่มาทั้งกฎหมายทั้งระเบียบ
อืม
เรามีของใหม่หมดที่จะเป็นของขวัญปีใหม่พี่น้องเพราะนั้น แม้ว่าผมอาจจะไม่รู้จักพนักงานทั้งหมดทุกคนนะครับแต่ก็ถือโอกาสปลายปีนี้นะครับในช่วงปี 64 ก็ขอให้ผ่านพ้น วิกฤตในชีวิตทุกด้านนะครับขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆทั้งพี่น้องเกษตรกรก็เตรียมที่จะย่างก้าวเข้าสู่ปี 64 ด้วยความสมบูรณ์ทั้งชีวิตและก็ทั้งด้านการงานนะครับขอให้พนักงานทุกคนพี่น้องเกษตรกรทุกคนโชคดีใน ปี 64 และตลอดไปครับ
ครับสาธุครับสาธุครับ
ค่ะก็ท่านรองคะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรบ้างคะ
อ๋อ โอเคครับโอเคครับท่านยศวัฒน์ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมคิดอย่างนี้นะผมสรุปมวลท่าเนี่ยบอกว่ากองทุนเราเนี่ยปีนี้ย่างเข้าอายุ22มันผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านขึ้นสูงผ่านลมแรงผ่านทุกอย่างนะและผ่านการทุบผ่านการหล่อหลอม จนกระทั่งถึงวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าในองค์กรกองทุนเราสามารถขับเคลื่อนไปได้ และผมมั่นใจคณะกรรมการชุดนี้ซึ่ง อยู่มาได้ปีหนึ่งเหลืออีก3 ปีเราจะอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันผมเชื่อว่างานทุกงานที่เราคิด เมื่อปีที่แล้วเราจะเริ่มทำในปีหน้าและปีอีก2 ปี 3 ปีข้างหน้านี่ ผมเชื่อว่าถ้าเรายังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย ผมมั่นใจว่างานกองทุนเราขับเคลื่อนไปได้นะครับในวาระโอกาสนี้ ในนามส่วนตัวและในนามสำนักงานผมก็ขอนะอวยพรให้พี่น้องเกษตรกร ให้พี่น้องกฟกรวมตลอดถึงคณะกรรมการท่านยศวัฒน์เป็นต้นนะและทุกคนด้วยอนุกรรมการจังหวัดทุกท่านด้วย
ครับ
นะครับจงมีความสุขความเจริญ
ครับ
ก้าวหน้าอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยครับสาธุครับสาธุ
สาธุครับ
ค่ะแล้วสำหรับในวันนี้นะคะรายการกฟกออนไลน์ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเราพบกันใหม่ปีหน้านะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับขอโชคดีปีใหม่ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย